พาสาวภูธรสาวภูธรใต้กับสาวภูธรเหนือ ไทยบ้านนอก พาไทยบ้านนอกมาเที่ยวในในเมือง มาลูกมาอยากกินอะไรก็บอกนะ พาบีบีมาเที่ยวพาแม่โตโน่ ครั้งแรกของแม่โตโน่นะคะเขาก็จะทายกันไปบางมุมบางมองก็อาจจะ เหมือนกันบ้างจะว่ากันเนาะ เฮ้เฮ้ อยากกินอะไรก็บอกนะลูกจะซื้อ ขายกระเป๋าค่ะแถบนี้ เดี๋ยวเขาจะไปเมืองเก่านะคะ เราจะไปเมืองเก่ากัน ไปดูพระราชวังไปชม บรรยากาศริมหนองน้ำ เห็ดขั้นตะเลนก็ออกแล้วด้วยนะเห็ดเหลือง แพงอยู่ค่ะตอนนี้โลละ โลละหลายเดี๋ยวแม่น่ะไปยังเบอร์เมืองไห่ว่ากิโลเท่าไหร่ อ๋อเขาบบอกราคาค่ะเขาให้เขาถามเอานะคะ ไปจ้ะเข้าไปต่อจ้ะ
มือใส่โทรศัพท์
แล้วแม่บอกลูกผิดเลยเฮ้ย
หมวก
แม่บอกว่าใส่แม่บอกว่าใส่มือ <coughs> ใส่โทรศัพท์อ่ะแม่บีไปใส่หน้าหนาวเมืองไทย Hur mycket kostar
สีขาวสีชมพูสวย
ถามมันสิ
Ursäkta?
มันไม่ได้ยิน
คุณคนขายไปย่างไปคุณ Ursäkta? Hur mycket kostar de?
หุ่นระอ๋อ
ร้อยหนึ่ง
มืออื่นจังเอาก็ได้ลูกเขาจังบ่ต้องหิเออเดี๋ยวมืออื่นเขาเดินออกทางนี้อยู่แล้วลูกขากลับ
ถืออยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเดิน
Imorgon du öppnar dem? No.
Måndag till lördag.
Måndag till lördag. วันจันทร์ถึงวันเสาร์
อย่าไปเสือมันยังอยู่ตรงไหนเมืองเก่ากับมีมา ตรงโค้งเมืองเก่าน่ะมันขายซุมือมีคือกันหมอห้องยางพานเมื่อกี้นะ
อ๋อ
มันก็อยากขายฟ้าวๆล่ะ มืออื่นวันอาทิตย์เขายังขายอยู่เลย
Tre paket hundra, tre paket hundra, tre paket hundra.
อยากได้อีดอกบ่มีคนซื้อให้หาผู้บ่าวซื้อให้ก่อนเด้อดอกไม้นะ น่าสิมีการแสดงไปเดี๋ยวเฮายางไปเบิ่งใกล้ๆกันค่ะ ย่านศูนย์การค้าของ Stockholm นะคะ การแสดงค่ะ ของเด็กน้อยเก่งมาก การแสดงเปิดหมวก การแสดงเปิดหมวกนะคะ เก่งนะ บีบีกินไหมลูกอมยิ้มกินทีเดียวอิ่มทั้งชาติ อมยิ้มอันน่ารัก คือไปปากไอ้บอสอันนึงแทะจนฟันหลุด ไปเดิน ใน Stockholm เนี่ยค่ะในในจุดศูนย์กลางของการช้อปปิ้งนี่นะคะ อ่าดนตรีเปิดหมวกเยอะมากนะคะ นี่เป็นเดรสมันลดราคา
ซื้อหยังได้แต่ละอย่าง
เสื้อผ้าผู้ชาย
เก็บเก็บช่วงนี้เก็บเพราะว่าสิกลับบ้านปีใหม่ไปเยี่ยม
เอาย้ายไปเมษา
ไปไปปีใหม่ไป
จักหน่อยเนี่ย เออก็วันนั้นไปแล้วที่นี่ขนาดของบีบีบ่มีไงวันนั้น มีอะไรจ่ายเงินแล้วมันเสียมันนั่น
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อันนี้ไม่เอาหรอกอันนี้เพราะว่ามันไม่ใช่อันนั้น อันนี้มันแค่เก้า
โอ้ยอันนี้บ่งามสีนี่บ่งาม
ได้ยังค่ะไปเบิ่งปิดกล่องก่อน